สวัสดีครับ พบกับหมอแชมป์กันตพัฒน์อัครเตชะวรนันท์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในช่องของ Bangkok Golds Official นะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับในปี 2568 นี้นะครับผมมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปีนี้นะครับผมแต่ละราศีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์กัน ว่าเดือนมกราคมเนี่ยชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค งานดีใช้ได้เงินก็ดีใช้ได้นะครับในเดือนนี้ สุขภาพก็ดีดวงความรักของชาวราศีกันย์ มันมีคู่ โอเค ดูแล้วเดือนนี้เด่นงานแน่นอนนะครับความรักยังไม่ค่อยเด่นการเสี่ยงโชค แล้วก็การเสริมดวง โอเคครับผมดูจากดวงโดยรวมของชาวราศีกันย์แล้วนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยเรียกว่ามากเลยนะครับถ้าพูดในเรื่องของงานและเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสุดๆไปเลยนะครับผมงานของคุณนะครับผมของชาวราศีกันย์เนี่ยการค้าขายเนี่ยเด่นมากเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งดวงค้าขายนะครับผมดวงค้าขายขึ้นเด่นสุดๆนะครับนี่มีพระแม่นางกวักขึ้นมาแบบนี้นะครับผมการทำงานการค้าขายธุรกิจเนี่ยจะดีมากๆนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเดือนนี้อยากจะเชียร์ให้ชาวราศีกันย์นะครับใครที่ยังวางแผนจะทำธุรกิจเนี่ยก็สามารถทำได้เลยถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆเลยนะครับคนที่ทำค้าขายขายของเนี่ยถ้าหากว่าเป็นการขายของกับลูกค้าทั่วไปเนี่ยก็จะดีมากแต่ถ้าเป็นคนที่ต้องมีการติดต่อกับหน่วยงานต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้นะครับผมอันนี้อาจจะมีการติดขัดเกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะว่าอะไรคู่แข่งเยอะนะครับผมแล้วก็คนที่จะมาแข่งขันกับคุณเนี่ยก็เหมือนเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะชนะคุณนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะต้องวางแผนกันดีๆหน่อยเนาะแล้วก็ในเดือนนี้นะครับผมเดือนนี้บริวารเด่นมีดวงของเสน่ห์ขึ้นด้วยฉะนั้นแล้วการติดต่อค้าขายโดยเฉพาะกับ คนที่เป็นเพศตรงข้ามเนี่ยเรามักจะเขาได้โชคได้ลาภกลับมานะครับผมก็คือจะทำได้ดีกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับฉะนั้นก็พยายามมองหาผู้ใหญ่ที่จะเข้าหาให้เป็นเพศตรงข้ามเข้าไว้นะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ ในดวงการงานการลงทุนในหุ้นในทองใน ในหุ้นในทองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมอสังหาเดือนนี้นะครับยังไม่เด่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของการซื้อรถซื้ออะไรออกรถออกอะไรเนี่ยปีในเดือนนี้ก็ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่สำหรับชาวราศีกันย์ดวงการเงินนะครับผมมีดวงได้โชคลาภจากเสน่หานะครับผมแล้วก็จากคนที่อายุน้อยกว่าด้วย ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าใครที่ชอบคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่านะครับก็แนะนำว่าลองเปิดใจคุยดูนะครับโอกาสที่จะพบเจอกับคนที่อายุน้อยกว่าแต่เป็นสายเปย์มีสูงมากเลยนะครับในเดือนนี้แล้วก็ ถึงแม้จะไม่ได้มาคุยกันในเชิงแบบเชิงเสน่หาเชิงชู้สาวแต่ก็เขาก็จะเข้ามาแล้วก็มอบโอกาสดีๆให้กับเรานะครับดวงการเงินถือว่าดีมากมีสิ่งทองคำขึ้นด้วยนะครับในเดือนนี้ก็เรียกว่ามองไปไม่ว่าจะจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะครับเป็นเดือนอีกเดือนนึงของชาวราศีกันย์ที่โอ้โหดวงการเงินพุ่งแรงในดวงของ ความรักคนโสดบ้างนะครับความรักคนโสดในเดือนนี้นะครับผมมีเด็กๆเข้ามาเยอะนะครับผม รวมไปจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่ที่เข้ามาคนที่อายุมากกว่าเราเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับเราสักเท่าไหร่ในเดือนนี้เหมือนเราทำอะไรก็จะไม่ค่อยถูกใจเขานะครับมีเกณฑ์ให้เกิดการมีปากมีเสียงกันเรียกว่าเดือนนี้ไม่ค่อยถูกกับผู้ใหญ่ นะครับผมจะถูกกับเด็กซะมากกว่าแล้วก็คนโสดนะครับผมไพ่มีแนะนำมาว่าให้ไป สถานที่ บันเทิงสถานที่ที่มีเสียงเพลงนะครับผมแล้วจะได้คู่กลับมาด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับว่าไป ลองไปมาแล้วเป็นยังไงมาอัปเดตให้ ผมฟังด้วยนะครับผม ต่อมาครับผมดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับในเดือนนี้นะครับผมดวงความรักของคนที่มีคู่เนี่ยก็จะเป็นดวงความรักยังดูเรียบง่ายไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะแต่ว่าดูเหมือนเราเดือนนี้ชาวราศีกันย์จะเอาแต่ใจเป็นพิเศษนะครับมีไพ่เนี่ยพูดเรื่องนี้ขึ้นมาว่านู่นก็จะเอานี่ก็จะเอานะครับผมมีความเอาแต่ใจเยอะมากเลยทำให้แฟนเอาใจไม่ถูกเอาใจลำบากมากๆไม่รู้จะทำยังไงให้เราพอใจนะครับผมแต่ว่าดูแล้วก็ยังไม่มีดวงในเรื่องของการ เขาเรียกว่าทะเลาะแยกทางอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็จะเป็นอีกเดือนที่ค่อนข้างจะเบาๆลงนะครับแล้วก็ในดวงของสุขภาพในเดือนนี้ของชาวราศีกันย์นะครับผมชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับผมก็คนที่มีลูกนะครับผมอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพลูกหน่อยนะครับ ไพ่เนี่ยบอกว่าลูกนะครับผมสุขภาพลูกเนี่ยจะเหมือนเจ็บๆป่วยๆมีการเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ้างนะครับผมแต่ก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องเจอเป็นไข้บ้างเป็นหนุนบ้างเป็นผื่นบ้างประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นปัญหาเรื่องของน้ำหนักอีกแล้วนะครับผมน้ำหนักของชาวราศีกันย์อาจจะขึ้นเยอะหน่อยนะครับในเดือนนี้สงสัยน่าจะสังสรรค์กันเยอะนะครับ แล้วก็ ต่อมาครับผมก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของสะโพกแล้วก็เอวนะครับผมระวังสะโพกเคล็ดเอวเคล็ดพวกนี้นะครับผมทำอะไรก็อย่ายกของหนักนะครับผมแล้วก็อย่าใช้เขาเรียกอย่าวิ่งอย่าเดินไปไหนที่แบบว่าขึ้นเขาอะไรเงี้ยเยอะนะครับผมเพราะไม่งั้นอาจจะปวดหลังปวดเอวได้นะครับในเรื่องของดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้มกรานะครับต้องบอกว่าราศีกันมีดวงเสี่ยงโชคอยู่ แต่ไม่ได้เยอะนะแต่ก็มีครับผมถือว่ามีนะถ้าจะเล่นก็ถือว่าเล่นได้นะครับแต่ว่าดวงในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยพุ่งสูงมากๆเลยก็อยากจะให้ไปโฟกัสทางธุรกิจจะดีกว่านะครับแล้วก็จะมี การเสริมโชคทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้ของชาวราศีกันนะครับผมอยากจะเน้นให้ไปปล่อยพวกโคกระบือซะมากกว่าพวกสัตว์ใหญ่นะครับจะได้อานิสงส์ที่ดีมากๆเลยอยากจะให้ทำบุญเกี่ยวกับพวกของน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนถวายธูปถวายไฟหลอดไฟพวกนี้นะครับผมจะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอพรกับท่านท้าวเวสท่านท้าวต่างๆท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะครับผมท้าวทัตรสท้าววิรุฬปักษ์ก็ได้นะครับผมท้าวต่างๆเนี่ยได้หมดเลยก็ถือว่าดวงชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากต้องบอกเลยว่าโหดีจริงๆอยากเริ่มต้นทำธุรกิจอยากทำอะไรทำได้เลยการงานก็ดีการเงินก็ดีนะครับแล้วก็พยายามอยู่กับเด็กๆเข้าไว้นะครับแล้วก็จะได้โชคได้ลาภกลับมานั่นเองดวงความรักก็เสน่ห์สูงมากมีคนเข้ามาคุยเยอะนะครับผมแต่ยังไม่ได้ดูแล้วก็ยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามชมกันมาผมขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกท่านนะครับผมประสบความสำเร็จพบเจอแต่ความสำเร็จความเจริญในหน้าที่การงานนะทั้งการงานและความรักเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ชาวราศีกันด้วยครับสวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนายของดวงชะตา 12 ลัคนาราศีในวันนี้ครับผมสำหรับใครที่รับฟังคำทำนายจบแล้วนะครับก็อยากจะให้ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับลองดูครับว่าตามคำทำนายนะครับผมในเดือนนี้ดวงเราเด่นอะไรดวงเราไม่เด่นอะไรนะครับก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้กันได้นะครับเพื่อให้ชีวิตของเรานะครับผมได้พบเจอกับความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นขึ้นนะครับและถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ